สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำจดหมายข่าวใน Microsoft Word นะคะ เริ่มแรกกดไปที่ Start แล้วเข้า All Program ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ Microsoft Office เข้าไปที่ Microsoft Word ค่ะ คลิกแฟ้มนะคะ เพื่อจะสร้างงานนะคะ กดสร้าง เราเข้าไปที่ สื่อค่ะ แล้วก็จะมีรูปแบบจดหมายให้เลือกหลายแบบนะคะ กดเลือกจดหมายข่าวธุรกิจนะคะ กดดาวน์โหลดค่ะ นี่นะคะก็จะมีตัวแบบมาให้ได้เลย ถ้าต้องการเปลี่ยนฟอนต์ก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะก็จะทำการเปลี่ยนฟอนต์ ถ้าต้องการจะแทรกรูปนะคะ ก็กดที่แทรก แล้วก็เลือกรูปที่ต้องการนะคะ นี่ค่ะ ทำได้ตามใจชอบเลยนะคะ เขียนเนื้อเรื่องที่ต้องการเขียนเลยนะคะ จากนี้ค่ะก็กดแฟ้ม แล้วก็กดบันทึกเป็นนะคะ ต้องการเซฟไว้ที่ไหนก็กดที่นั่น ดิฉันต้องการเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปค่ะ ก็กดเซฟนะคะ นี่นะคะ จากนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการทำจดหมายข่าว ขอบคุณค่ะ